ก็อยากให้ผู้เฒ่าได้กินนะครับ ถ้ามีของดีบ้านเฮาก็อยากฝากว่า
ครับ อืม
เออ มาหากันก็เอาของดีต้อนรับนะครับ
อืม
ย่านแม่น
อืม
แม่มามั่นอยู่ต่อไปนี่
อืม
ย่านมามั่นหาลูกอยู่ว่ะ
มามันยังสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู้หูสู้คนนะครับ เอาวันนี้มาครับยายหลอนที่เก่าพี่น้องยังอยู่เกาะพิทักษ์คือเก่าพี่น้องอยู่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชุมพรอ่ายายหลอนนะครับแล้วก็มีพี่บ่าววี่พี่น้อง
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าเจ้าของพื้นที่พี่น้องเพิ่นจัดเมนูอย่างนี้เมนูเด็ดด้วยนะเนาะ
ครับผมเมนูเดียวในชุมพรนะครับ
โอ
ยำยอดโก้งกางครับผม
ยำยอดโกงกางพี่น้อง
ครับ
นี่บ่ยอดโกงกางกินได้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ กินได้ครับผม
เอาบ่เฮา
หลายคนอาจจะว่ามันกินบ่ได้ครับ
โอ้
แต่ว่านี่คือผมมาทดลองก่อนหมู่ถามว่าถามว่าแซ่บบ่แซ่บครับ
เอ้า อืม โอ้แต่ว่าเฮาเฮาทอดใส่บ่หรือว่ากินดิบจังซี่เลย
ทอดไส้ครับผมมันมันสิได้กรอบเข้ามาครับเพิ่มอรรถรสเข้ามา
อ๋อทอดใส่ตัว โอ้ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิใบบักหมี่เห็นบ่แม่ใบบักหมี่ทอดกรอบบ่ฮะ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
บ่แม่น
คือกันอยู่บ่
มีอยู่แต่ว่าตัวนี้มันสิเป็นมี
มีหยัง
มีอีหยังเนาะสูมี
<laughs>
ใบใบให้มี
บ่ใบบักใบให้
อา ประมาณนั้นครับ
คล้ายๆใบให้โอ
ประมาณนั้นครับมัน้ๆคือกันนั่นแหละครับ
แม่นใบให้มีบ้านเฮาเอิ้น
เอาพี่น้อง
ครับผม
ปลากระพงดำเด้หากินยากเนาะเป็นกับปลากระพงที่ว่าอยู่กับทะเลโดยตรงเลย
แม่นครับ ครับผม อยู่น้ำลึกครับ
เออถ้าเป็นปลากระพงอันหัวยาวๆคือหยังปลากระพงธรรมดา
กะพงขาวครับ
อ๋อปลากระพงขาวอันนี้ปลากระพงดำ
ครับผม
อืม
ปลากระพงดำน้ำลึกพี่น้องเอาจัดได้ไหมเนี่ยแม่ซิมึงรู้แม่อืม
โอ้มามาพี่น้อง
ชิมเบิ่งครับชิมเบิ่งครับ
กินนำกันแซ่บๆโอ้
อืม อืมเด้อพี่น้องเด้อ
อยากให้เพิ่นได้ชิมนะครับ มันมันหากิน
เพิ่น
เพื่อนลูกชายเฮ็ดให้เฮ็ดคักพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวบ้านเพิ่น
ยากเมนูนี้ครับ
โอ้เดี๋ยวเนี่ย
โอ้ยมันเป็นตาแซ่บแท้พี่น้องมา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 เด้อกินนำกันเด้อ
ดูดูดู เริ่มไล่เอือกเลย อืมเป็นจังไดบัดเนี่ย
อืมสุดยอดคือใบอ่อนพี่น้อง
อ๋อเอาเลยครับเอาเลยบัดนี้ลองดู
ครับผม ครับๆเอาลองเบิ่งก่อนครับ
ดูดูฝีมือมัน
อยากให้แขกต่างบ้านต่างเมืองกินเบิ่งซะก่อนครับ
อืม
อืมอืมฝีมือยอด
อืมแซ่บของแท้เลยพี่น้องอืม
อืม
ออกหวานๆเปรี้ยวๆเนาะ
ครับผม
แม่น
บ่ได้กินจังซี่อาหารแบบนี้เนาะ
แม่น
อืมเอาเอาเอาเลยครับ
ครับผม ลองลองเบิ่งครับ
เอากินเอากิน
อืมพริกพริกก็มีพ่อ
อืม
อืมแซ่บเลยมันเนี่ยเนาะ
อืมน่าแซ่บค่ะ
มีโอกาสมาเที่ยวเกาะพิทักษ์ก็มาแวะชิมเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องบ้านเรา
ครับ
ก็ดีใจครับ ช่องใหญ่เพิ่นมาเยี่ยมบ้านหมู่พวกเพิ่นมาเยี่ยมก็อยากให้ผู้เฒ่าได้กินนะครับ
<laughs>
ถ้ามีของดีบ้านเราก็อยากฝากว่า
ครับ อืม
เออ มาหากันก็เอาของดีต้อนรับนะครับ
อืม
ย่านแม่นแม่มามั่นอยู่ต่อไปนี่ ย่านมามั่นหาลูกอยู่ว่ะ
<laughs>
มามันยัง
มันมา
อ๋อใหญ่
เออ
มันมากเพิ่นว่า
อ่ามีมุกอยู่เรื่อยเด้อครับเนี่ย
<laughs> ใหญ่หลอน
ครับผม
มัน มามันเพิ่นว่า <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อใส่บักม่วงมาครับเนี่ย
ครับผม
อืม
ม่วงครับ แต่สิบ่
ฝีมือ
บ่เปรี้ยวแรงครับ
ฝีมือมันเฮ็ดเองนะพี่น้องเด้อ อืมแต่ว่าแต่ว่าแซ่บอยู่ ปกติเฮาเฮ็ดกินมีแต่เอาไปต้มแล้วปลากระพง
ครับผม
พวกขาว
เขาเจ้าสิต้มยำหรือว่าสิ
อืม
ทอดธรรมดานะครับ แต่ว่าผมสิมาในทางแหวกแนวนิดหนึ่งครับ
อืม อืม โอ้หมายถึงว่าใส่เขานี่เข้าไป
แม่นครับ
โอ้พี่น้องเป็นเมนูแปลกกันแต่ว่าแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บของแท้อีหลีเอ้าคือบ่กินเจ้าของเพิ่น
ครับ <chuckles> นั่นล่ะเห็นแขกบ้านแขกเมืองมากินก็ดีใจแล้วครับ
อืม ขากลับเนี่ย
บ่แม่นเพื่อนลูกชายธรรมดาเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว ขากลับเด้อเพิ่นว่าแขกบ้านแขกเมืองมาขากลับสิลัดมาทางอินเดีย
<laughs> แม่น
<laughs> เป็นแขกเด้ <laughs> ก็ขอบคุณทั้ง บาวีบาวีนะครับที่จัดสรรเมนูให้นำแล้วก็อ่าสถานที่นำ ทั้งเมื่อคืนก็ไปกิน
ครับผม
หมึกช็อต
ครับผม
โอ้สดๆเลยพี่น้องอยากจะกินหมึกช็อตก็เพิ่นจัดให้ได้กินหลายโตเลยเนาะคุ้มเลย
ครับ ครับ
แล้วก็กลับมามาลวกกินอีกปลาหมึกได้มาจากทะเลสดๆมันสิแซ่บกว่าอ่ายำตลาดพี่น้องเว้าตรงๆนะครับว่าบ่ได้บ่ได้ว่าตลาดได้เพิ่นหมายถึงว่า ไอ้เฮาเอามาจากทะเลเนี่ยมาเฮ็ดกินเนี่ยมันสิสดเลย
ครับ
อืมแต่ว่า
ความแซ่บมันสิ ต่างกันนิดหนึ่งครับ
อืมแม่นครับบ่ว่านิดนึงหรอกมันมันมันต่างกันเลย
ต่างกันเลย
มันออกหวานๆแบบ
ครับผม
นุ่มๆเหมือนกันนะครับ
ครับ
อืม
เพราะว่าบางคนก็คิดว่าหมึกมีขายซุหม้องครับแม่นอยู่ครับ
แม่น
แต่ว่ามันความแซ่บมันก็ต่างกัน
อืม
หลายหลายแนวนะครับ
ครับ
กินหลายหลายเด้อแม่
อืมหวานเนี่ย
คันสั่นสิว่ามามั่นบ่สั่น
<laughs>
<laughs> อ่ามัน
นั่นล่ะครับ เห็นเพิ่นได้กินของดีดีก็ดีใจนำครับ
มือ
อันนี้ มันเป็น คือว่าหมู่ลูกชายแต่ว่าเป็นเป็นลูกชายของแท้เด้อพี่น้อง เฮ็ดอาหารโอ้ยอด
มีกันพี่น้องบ้านเดียวกันเลยเนาะอยู่ทั้งอุบลเขมราฐที่กันพี่น้องเอ้ยนะครับ
ครับผม แม่นครับ
เมื่อบ้านครับคนละจงไม่แวะให้ที่หนึ่ง
ครับผม
เมื่อเมื่อเพื่อต้องอยู่ไต่อยู่ไต่โดนไล่บ่
อยู่ อยู่โดนแล้วครับ <chuckles> อยากให้พี่น้องบ้านเราล่ะครับ มีโอกาสก็มาเยี่ยมแหน่เด้อครับ เด้อ ก็อาศัยไพเพิงหมู่พวกผู้เพิ่นมีชื่อเสียงนี่ล่ะครับ
<laughs>
ไว้เป็นกระบอกเสียงว่าไผอยากมายามบ่าววีก็ติดต่อทางเพิ่นก็ได้รึติดต่อทางผมมาก็ได้ครับ
ครับ กำลังดังบ่ กลับไปนี่ไปดังไฟเด้อเจ้าเด้อ
<laughs>
<laughs> เอากินแล้วครับมาพี่กินเลยครับกินเลย
ครับผมครับผม
อ่ะกินลูกกินกินกิน
เอาเอาครับเอา
กินนำกัน
อืมแซ่บดีเว้ย
ข้ามสองข้ามเก่า
ผู้เฮ็ดน่ะเห็นเพิ่นกินได้ก็ดีใจแล้วครับ อยากให้ได้บรรยากาศแนวนี้
ครับ
เพราะว่าบางเทื่อ เมนูแปลกแปลกบ้านเรามันบ่มีนะครับทางนี้
อืม
แม่นแม่นอีหลี
เห็นมาแนวนี้ก็ดีใจหลายครับ เอาติดต่อเพิ่นว่าอยากให้เพิ่นมายามหลายเทื่อแล้วครับ เพิ่นก็บ่บ่ว่างจักเทื่อนะครับ แนมคือว่าหั่นล่ะ
ยำในทางบ่
ครับผมแนมนะ
<laughs> ยำในทางแล้วก็ ถือว่าช่วงนี้มากครับ มันเป็นช่วงที่ฤดูแบบอากาศมันร้อนเนาะอากาศร้อนก็ก็เป็นถึงจังหวะพอดีคันมาอากาศหนาวอากาศฝนตกก็บ่ก็บ่ค่อยมีหมึกแล้วก็เออค่อยหมึกก็สิบ่ค่อยแล้วก็อากาศที่
ครับผม ครับ มันมันก็สิบ่ม่วนครับผม
มันพายุเข้าเลยพี่น้อง
ครับ
คันมายามนี้พอดียามเมษาพฤษภามีนาเนาะครับเนาะ
ครับผม แม่นครับ
นี่แหละเป็นช่วงที่เหมาะเลยเข้ามา
มาเล่นน้ำทะเลกับม่วนม่วนเนาะ
อืมม่วนขนาดพี่น้องเล่นน้ำทะเลแต่เช้าเลยมื้อนี้
โอ้ม่วน ลูกหลานบ่จะขึ้นเลย <laughs>
อยู่เกาะ เกาะอันมันอยู่จังหวัดจังหวัดชุมพรเนาะครับเนาะ
ครับผม
ขึ้นขึ้นถึงจังหวัดชุมพร อืมกินไหมครับ อืมแซ่บอยู่เลย สิได้ห่อมาบาทนะแม่เนี่ยน้องแม่เนาะ
เออบ่ว่าแล้ว
อืม อืม แซ่บจริง
คันสั่นสิได้ว่ามามันบ่
<laughs>
คันแนวนี้จิตใจมันก็ต้องมามันแล้ว
หั้นแหล้วครับ อยากให้มาดู๋ๆครับ พี่น้องบ้านเราไผอยากมาก็มาเด้อครับเด้อ ถ้าอยากรู้จักคักๆก็ฝากช่องบ่าววีนำแหน่ครับบ่าววีฟรีสไตล์นะครับ ฝาก ช่องน้อยๆพออาศัยบุญบารมีเพิ่นนี่ล่ะครับ
อืมก็ไปน้ำกันแหละครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับเด้อฝากไปกดติดตามแนวบาวี่ เพื่อเพื่ออยากอ่าเบิ่งเกี่ยวกับ อ่าอยู่ทะเลนะครับเนาะชีวิตการใช้ชีวิตอยู่ทะเลพี่น้อง
ครับผม ครับ
ก็คนอีสานบ้านเฮาแหละแต่ว่ามาใช้ชีวิตอยู่อ่าทางทะเลก็สิมีปลาหมึกปูสดๆให้เบิ่งเลยเนาะ
ครับผม
อืม
มันคือวิถีครับ
อืม
ก็มีหยังก็แนะนำเข้ามาเบิ่งอยากได้ของก็
ครับ
สั่งมาได้ครับ
อืม
ราคา
นั่น
ราคาแพเลยครับบ่ได้เอาหยังกับพี่น้องเลย มีคือว่า
เพิ่นขายพร้อมพี่น้อง
อ่า ส่ำฝากกัน
อืม
คืออยากให้กินของดีนะครับ
ขายปลาหมึกขายกุ้งสดๆเลยบ่ต้องผ่าน
เนาะ
บ่ผ่านเกลือเนาะ
ครับผม
เวลาส่งไปบ่ผ่านเกลือ
บ่ผ่านน้ำแข็งเลยครับ
อืม อืมผ่านน้ำแข็งเอามัน ส่งไปมันสิบ่อั่นบ่เสียบ่มันส่งไปต่างจังหวัด
บ่ เขาเจ้าสิน็อก น็อกให้มันแข็งไปเลยครับทีเดียว เพราะว่าถ้าไปถึง
อืม
หมึกเอย กุ้งเอย ถ้าถูกน้ำแข็งปุ๊บ กุ้งมันสิเปื่อย
อืมครับ
หมึกมันสิแดงครับ มันสิบ่ขาวใส
อืม อ๋อ โอ้ นี่แหละพี่น้อง
มันก็มีเคล็ดลับของเพิ่นคือกันครับ
เออเพิ่นเพิ่นมีเคล็ดลับของเพิ่นเด้แต่ว่าเฮาก็ บ่ว่ากันพวกนี้ <laughs> อืมเอ้าเจ้าของกินก่อนนะ
ครับผม ครับผม เห็น
เอากินกินกิน
เอาเลย
เห็นยายกินแซ่บก็มีแรงแล้วครับอิ่มแล้วผม
ใส่ตอนใหญ่ๆเลยเนี่ย <laughs>
อิ่มอกอิ่มใจแล้วครับ ที่เพิ่นมาหานะครับ
อืมแซ่บหลายแซ่บหลาย
ผมก็ว่าถือว่าครั้งแรกเนี่ยพี่น้องที่ว่าพายายหลอนไปเที่ยว
ครับ
มาเที่ยวทะเล
ครับ
ไปทั้งไปทั้งเหนือก็ไปแล้วภูเขาก็ไปแล้ว
ครับผม
ก็เลยพามาเที่ยวทะเล เพิ่นอยากไปเที่ยวทะเลก็พาไปพี่น้องมีโอกาสไปก็ไปพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดกับว่างๆหรือว่ามีโอกาสก็พาแม่พาครอบครัวไปเที่ยวอย่าเฮ็ดแต่งานหลายพี่น้องเอ้ย
แม่นครับ
<laughs> แม่น
ถือว่านี่แหละครับ บุคคลตัวอย่างที่
<laughs>
อยู่กับพ่อกับแม่ได้ดีแรงครับ ขนาดผมยังบ่มีโอกาสได้เฮ็ดแนวนี้ปานใดครับ ก็ถือว่าเพิ่น ได้บุญหลายครับเฮ็ดแนวนี้ ยอมรับ ยอมรับครับผม
อืม ปกติเมนูเนี่ย ถ้าเป็นราคาเท่าไหร่ครับ
ผมขายอยู่สอง สองร้อยห้าสิบครับ
อืม
แต่ว่าผมสิสิ
ยำ
สิบ่ได้ให้หลายปานนี้ครับ
อืมจะลองเบิ่งก่อนนะกินกินได้เนาะ
กินได้กินกินตัวอ่อนครับเออ
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง
มัน
ราคาถูกเนาะ
นี่มันมีตัวอ่อนเนี่ยนะครับ
ราคาถูกอยู่เด่น
เอาราคาแบบวัตถุดิบเราหาเองนะแม่
เบิ่งลองลองเบิ่ง
ก็เลยบ่
ซ้ำว่า
บ่ได้บวกหลายครับ
ราคาพอเพียงเนาะ
ครับผม
ผมก็ยังว่าบ่เคยกินจังซี่เดะ
แม่นครับ
เห็นแต่อยู่นำต้นไม้เดี๋ยวจะถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่ต้นมันพี่น้อง
ครับ
เบิ่งยุบเด้อ
ยอดโกงกางเขาเจ้าสิว่ามันเป็น มันสิมันมันครับ
มันต้องสีมันต้องใส่จังซี่หน่อย
อืม นั่นล่ะครับ
อืม
เป็นเมี่ยงไปเลยครับ <chuckles>
เมี่ยงไปเลย อืม
ใบอันนี้มันก็ใบอ่อนแซ่บ
ครับแม่
อืมแต่แก่ซ้ำนี่ก็
อืมลองแม่
แก้วดีก็แซ่บก็ใบอันนี้มันก็แซ่บอยู่แล้ว
คือใบบักหมี่คือใบอันอันอีหลี
แม่น
เนาะ
บ้านเฮาเอิ้นใบไฮมี่
ครับ
อืมใบให้
อืม
ก็ประมาณนะครับ มันมันลักษณะนั้นนะครับ
ใบไฮมี่
แซ่บอีกอย่างพี่น้อง
มันสิเป็นเทิงไฮเทิงมี่
บ่มาก็บ่ฮู้เด้พี่น้องมาลองเบิ่งอืมแต่ส่วนมากเขาเจ้าบ่เฮ็ดแม่นบ่ครับ
บ่บ่ครับ
บ่ได้เฮ็ด
บ่มีไผกล้ากินครับ
<laughs>
โอ้ย
ฮะแม่นซะบ่เฮา
เรื่องเราน่ะ <laughs>
อือ อืมหวานแต่ว่ากินไปหลายใบเลยแม่นบ่ยังสงสัยอยู่เดะเนี่ย
ผมผมเฮ็ดมาสามปีแล้วครับ <chuckles>
<laughs>
อืม
เออบ่เป็นหยังซั่นน่ะ <laughs>
ผมเฮ็ดมาสามปีแล้วครับ นั่นล่ะครับใบอ่อนอยู่ อ่า นี่นั่นล่ะครับใบอ่อน
เอาแม่ไปลองเบิ่งเออลองเบิ่งดูจ้ะ
อืมอ่อนๆอยู่ตัวนี่
ครับ ยังอ่อนอยู่ อ่า บ่อ่อนแรงครับตอนนี้
บ่ได้มันแก่ตัว
ครับ พอดีมันมันนะครับ
อืมพอดีมัน
โอ้พี่น้องเด้อ
อืม ลองเบิ่งครับ
แต่ว่าแซ่บอีหลีเด้อแซ่บของแท้อีหลีเพิ่นเมนูนี่อืมกินแต่อาหาร
อืมเฮ็ดกระจอกงอก
ไอ้อาหารบ้านเฮาหลายกบเขียดหลายเฮาเปลี่ยนเมนูได้แม่เนาะแม่เนาะ
แม่นแม่มักจั่งซี้ล่ะ
<chuckles>
มักหลายแม่
อืม
โอ้มักหลายมักหลายแนวนี้
พี่เด้อครับเนื้อปลาล้นมาทางพี้ครับ
ถูกใจถูกใจ
เจ้าของกินเด้อเจ้าของเด้อ
ครับผม เอาเลยครับ เอาเลย อืม
อืมแซ่บอีหลีอืมเอ้ยจังคิดใจบ่
อืม
<chuckles> เห็นเพิ่นกินได้ก็ดีใจครับ ยอมรับอยู่ว่า เออ ผู้เฒ่าผู้โอ บางเทื่อบ่ได้พ้ออาหารแนวนี้นะครับ
ผมก็อยากให้ให้อยากให้ยายเพิ่นได้กินแต่กี้เคยเฮ็ดงานก็กินแต่ของดีๆนะครับ
ครับผม
บ่บ่แบบว่าแม่ก็บ่ฮู้ว่าหยังจ้ำปลาแดกบ่ว่าบ่แม่เนาะ
ครับ
ก็ปิ้งปลาตำบักถั่วตำบักหุ่งนำบ้านบ่ค่อยได้กินพวกอาหารดีๆเด้พี่น้องบางเทื่อลูกหลานก็ได้กิน
แม่น
เค เอฟ ซี แม่นบ่พิซซาแม่นบ่
ครับ ครับ
แม่บ่ฮู้นะครับก็อยาก
อา จักเพิ่นได้หยังกินแม่นบ่ครับ
แม่นครับก็อยากให้เพิ่นมากินนำนี่แหละ
ครับ
แต่ว่าก็กินบ่เบิดก็อย่าว่ากันพี่น้องเฮาเฮาก็เอาซ้ำไปอิ่มเนาะแม่เนาะ
เออ
เออ <laughs> เอาซ้ำไปอิ่ม
ตามวัยครับ ตามวัย กินตามวัยครับบ่ให้ฝืนนะครับเนาะ
เออ ครับ
มา
อืมแซ่บ
เอาพอกินแซ่บนอนหลับครับ
คิดว่ามากินกับลูกนี่ก็เติบหนึ่งเลยลูก
ครับผม
อืม
ดีใจครับดีใจ
เติบหนึ่งเลยล่ะ
แต่ว่า
แม่บ่เคยกินหลายปานนี้
อยากให้อยากเฮ็ดหลายอย่างอยู่แต่ว่าหั้งอาหาร
อืม
โฮมสเตย์ครับเพิ่นจัดให้หนักคือกันครับ
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง จับก่อน
<chuckles>
อันนี้ก็
คักๆ
ผมมาพักกับโฮมสเตย์อันนี้ก็ซื้อก็
บ้านริมเลโฮมสเตย์เกาะพิทักษ์ครับ
บ้านริมเลนะครับที่เพิ่นบอกนะครับเด้อกับอ่าเข้ามาติดต่อมีเพจพร้อมเนาะ
มีเพจครับ
มีเพจพร้อม
ครับผม
ก็ทักเข้ามาได้พี่น้องราคาเป็นกันเองพี่น้อง อาหารก็สดๆเลยล่ะ บอกได้เลยว่าเด็ดอีหลีพี่น้อง <laughs> เอาเอา เอา เสียบเลย ใบโกงกางกับเสียบอีกเพื่อนอืม
ดีใจครับเพิ่นมายามท่าเพิ่นอยู่ประมาณ
มันมันเนาะ
สองปีแล้วครับ
ฮึของปี
บ่มีคิวว่างจักเทื่อ
ของปีนมาเขาก็เฮ็ด
<chuckles>
YouTube ได้ปีกว่าๆพี่น้องเอ้ย
บ่ทันโดนนานๆเนาะ
เออ อยากให้มายามครับ หมู่พวกเพื่อนฝูงแต่คนมาจากทางบ้านเราก็ ยินดีต้อนรับทุกคนครับ ทักเข้ามาหาได้ครับ หรือฝากมาทางเพิ่นก็ได้ครับผม
อืม ยังกินยังเสียบเลย อืม
ครับผม เอาเอาครับ
อืมนั่งกินนั่งแซ่บ
ซดๆแม่ซด
ใจม่วงเสียบเนาะ
เนาะ
ใจม่วงเอาไปแล้วเสียบ
กล่อมกันเขาแท้
น้ำลงล่างเบิดเนาะครับ
อืม
เอาไปทำไมสดเอา
น้ำลมลัง
ครับ
อืม
เอาแซ่บ
ชิมเบิ่งครับน้ำราดเป็นจั่งใดผมบ่ได้เฮ็ดเผ็ดครับ เฮ็ดแบบพอดีกินนะครับ
โอ้โห
รสพอดีเลย
ใหญ่ โอ้ยคนละคำใหญ่อู้เสียบอีหลี กินได้หลายคะแนนเนี่ย
รู้ว่าเพิ่นสิมายามเตรียมปลากะพงไว้สองสามตัวพู้นครับ
โอ้สุดยอดขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ก็ว่าเอ อ รู้ว่า
ดีใจผมก็ได้มาขึ้นนี่ก็ได้กินตาม บ่บ่ผิดหวังเลยพี่น้องปลาหมึกเนาะ
ครับ
โอ้หมึกช็อตนี่แน่นอนขนาดพี่น้อง
แม่นๆ
ถ้าบ่ได้กินหมึกช็อตเพิ่นสิว่ามาไม่ถึงเกาะพิทักษ์ครับ <chuckles>
แม่นครับ มาถึงเกาะแน่นอนล่ะผมว่า
ครับผม
แม่ก็ดีใจหลายคือกันได้มาฮอดลูกฮอดเต้า
ครับผม
โอ้ได้กินแนวนี้ ลูกก็สิได้บุญเด้
ครับผม
ว่าแล้วก็ให้ลูก
อืม
อยู่ดีมีแรงเด้อ
ครับผมสาธุ
ให้รุ่งให้เรืองลูกเอ้ยเฮ็ดหยังก็ได้ให้ขึ้นให้เกินให้มั่งมีสีสุข
ครับ
แล้วคนกินแล้วคนเบิ่งน้ำเนาะ
อืม
นะ อืมนะครับมัน
เทิงคนกินเทิงคนเบิ่ง
ไม่ไม่เศร้าเลยเอาอีกแล้วพี่น้อง
เอาเอาครับ <chuckles>
อืมแซ่บหลาย
แซ่บแซ่บ ใส่ปลาหมึกใส่กุ้งครบเสร็จแล้วตัวนี้
เอา เพิ่นว่าอยากได้ทะเลเน้นเน้นนะครับ ผมก็เลยว่าจัดให้คักคัก
เป็นเมนูเด็ดเมนูขึ้นชื่อของของที่หมองนี้เลยเนาะ
ครับ มีร้านเดียวนำครับ
<laughs>
มีร้านเดียวพร้อม ยำยอดโกงกางครับ
อืม
จั่งว่าซาใจเจ้าของก็พู้นแหล้ว ซอยจุ๊บ้านเราพู้นล่ะครับ <laughs>
โอ้
อืม
อิ่ม
นี่ครับครับเอาไหม
เอาจักคำแหน่ลูก
ครับผม
อืม อืมเสือกอก็มีไก่ไปไหมน้อง
<laughs>
เสือกอเสือกอไก่มันไปเลี้ยงอยู่ ไก่แจ้เนาะไก่แจ้ไก่ปลา
อยู่ดีไม่แห้งลูก
ครับผม
ถ้ามาค่าขึ้นเด้อลูกเด้อโอ้ย
ครับผม
แกมันได้กินแสบกินนัวคัก
เล่นน้ำทะเลพร้อม
อืม
เล่นน้ำทะเลเย็นๆบ่จะขึ้นเลย
ตกหมึกนะครับช่วงนี้เด้อใครอยากตกหมึกมาได้ครับ
เมื่อคืนก็พาไปตึกหมก
ครับผม
เด็กตัวเด็กตัวมาขึ้น บ่ได้จักตัวพี่น้องนั่งเบิ่งใจหลอน
ย่านเมาเรือนะครับย่านเมาเรือ
ยันเมาเรือแต่ว่าเตรียมอุปกรณ์มาอย่างดีป้องกันการเมาเรือ เอาครับคลิปนี้ก็เอาซ้ำหนึ่งก่อนพี่น้องเนาะก็ จะได้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามา กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำแน่นะครับแล้วก็ขอบคุณบ่าวบาวี่ขอบคุณสถานัที่ครับ
มาวีคร บผมครับ
ค่ะ
พร้อมแล้วก็
ผม
อ่ายังก็โฮมสเตย์
บ้านริมเลโฮมสเตย์
บ้านเลมเลโฮมสเตย์เว้าถูกเว้าผิดผมก็ได้นะครับ
ครับผม
อืม
เกาะพิทักษ์พี่น้องจังหวัดชุมพรอำเภอ
หลังสวนครับ
อำเภอหลังสวนนะครับก็ ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเข้ามาเล่นมาเที่ยวได้เด้อพี่น้องเด้ออ่าสนอ่าฝากติดตามพนำแน่ทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจไม่เพจเนาะ
ครับผม
อ่า YouTube ก็
บาวีฟรีสไตล์ครับ
บะ บาวีฟรีสไตล์เฮ็ดกับข้าวเก่งๆพี่น้องแซ่บพร้อม เป็นเมนูแรกหรือว่า เมนูเดียวของชุมพรเนาะ
แมนครับผม
อ่านี่แหละคนบ้านเฮาพี่น้องมาอยู่นี่ก็เฮ็ดเมนูแปลกๆให้คนได้กินบ่บ่ต้องห่วงว่ากินบ่ได้เด้พี่น้องกินได้แล้วเนี่ยผมมากินให้เบิ่งนะครับ
อร่อยอร่อย
กลับไปนี่เป็นจังได๋เฮา เว้ย สบายพี่น้องเอ้าก็ขอบคุณอ่าพี่น้องทุกคนแล้วก็ขอบคุณบาวี่อีกครั้งนึงก็เดี๋ยวพ้อคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
อันนี้หาค่ะ